คุณเพื่อนเพ่เริ่มแต่แก้แต่
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้น้องขุนพลอยู่หน้าโรงหนังที่เดอะมอลล์โคราชนะคะ จะมาตามหาเมกะทรอน นี่เลยเป็นเซตสำหรับสำหรับอะไรอะ เป็นทรานส์ฟอร์เมอร์เซตอะค่ะของโรงหนังเนาะ มีหลายแบบเลยถ้าเกิดเป็นแก้ว เป็นแก้วที่มีตัวเนี้ย บวกป๊อปคอร์นถังป๊อปคอร์นก็สามร้อยห้าสิบบาท ตัวนี้มันถอดออกมายืนได้ด้วยนะ ขุนพลอยากได้อะไรนะ ตัวนี้เมกะทรอน แล้วก็มีแบบที่เป็นหน้ากากอะสามร้อยหกสิบเนี่ย อันนี้ตัวละห้าร้อยอันนี้สามร้อยหกสิบถ้าเกิดเป็นแบบนี้สามร้อยหกสิบนี่นี่นี่อันนี้อันใหญ่ อันนี้สามร้อยหกสิบเนาะบวกป๊อปคอร์น
เป็น อันใหญ่เป็นรูปออโต้บอทเลย
เป็นออโตบอท สามร้อยหกสิบแต่ขุนพลจะเอาสีเงินเงินนั้นน่ะเมกะทรอน อันนั้นใช่ อันนั้นตัวอะไรสีฟ้าน่ะ สีน้ำเงินน่ะ
ทรานส์ฟอร์เมอร์
อ้าวแล้วไม่เอาออปติมัสเหรอ
มีแล้วไง
อ๋อ รุ่นเก่า
ก็เลยอยากได้
ทำไมขุนพลชอบเมกะทรอนอ่ะ
ไปสู้ออปติมัส
เอา
เมกะทรอนเป็นตัวร้ายเหรอ
ก็จะได้เอาไปสู้กันนะ
อ๋อโอเค บอกเขาว่าเอาเซตอะไรนะ ท็อปเปอร์ ท็อปเปอร์เซต อันนี้เป็นตัว เอาวางไว้ก่อน นี่เราจะเอานี่ มาแล้ว เมกะทรอน ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ นี่เป็นเมกะทรอน เป็นจุก แล้วก็ได้แก้วน้ำลายนี้
มันถอดออกได้นะคะ
ใช่อะดูลายแก้วน้ำ
แล้วก็มีคำว่า The Last Knight
ลายแก้วน้ำสวยไหม มีคำว่า The Last Knight ด้วย ใส่จุก แล้วก็ได้ป๊อปคอร์นมา ถุงใหญ่อยู่ตรงนี้เลย ใส่ถุงกระดาษมาให้ โอ้โห เท่เลยอ่ะ
ไป
อ่ะ ลองชิม เยี่ยมไหม ชอบไหม น่ารักมากเลยอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกินกันก่อนนะ นี่เป็นไอรอนแมนมีไฟด้วยอ่ะพี่ขุน
ตอนนี้เราได้เมกะตอนมาแล้ว
อย่า
ออปติมัส
อันนี้เป็นออ ปติมัสรุ่นเก่าเมื่อเจ็ดปีที่แล้วนะคะ มันมาตอน สองพันสิบ อันนี้ สองพันสิบเจ็ด เมกะทรอนเนี่ย ตัวออปติมัสจะสูงกว่าด้วยนะ นี่ดูรายละเอียด ก็ ก็รุ่นนี้ก็สวยนะ รุ่นนี้ก็สวยเหมือนกันนะ
มาดูสิ
อืม ขนาดเท่ากันด้วยอ่ะ เขาทำมาให้แบบเหมือนกันเลย นี่ใส่ตรงนี้ ชุบ นี่เท่มาก ทีนี้ลองเปลี่ยนเอาออปติมัสอันเดิมสิลูก อืม นี่ใส่ได้ไหม ใส่ได้เหมือนกันเลย นี่ <laughs> แสดงว่าเขาทำมาไซส์เดิมเลย ตัวนี้ก็เท่เหมือนกันนะ ขุนพลเลือกเมกะทรอนมาเพราะว่าอยากจะเอามาต่อสู้กับเจ้าตัวนี้แหละ ออปติมัสที่พ่อซื้อมาตั้งนานแล้ว
ซื้อมาไว้ตอนคนเด็กมาก
ตอนพลยังไม่เกิดเลย
ยังไม่เกิด
<laughs> ตั้งแต่ยังไม่มีพลเลยอ่ะ โอ้โห เก็บไว้ก็ยังใช้ได้อยู่นะ ก็ยังดูใหม่อยู่เลย สวยมาก อืม แก้วก็สวย แล้วก็ถังป๊อปคอร์นก็สวย เป็นกระดาษนะ ถังป๊อปคอร์น
แบบกลมหมด
อืม แบบกลมหมดนี้เป็นอะไรออปติมัสใช่ไหม
เอาจริง
กับเมกะทรอนพอดีเลยอะ คู่ปรับ อืม <laughs> เป็นไฟก็ เอ้ย ไม่ใช่เป็นไฟ ป๊อปคอร์นก็อร่อยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นนี้ก็เป็นแก้วนะ หนาเลย ให้ดูนะ ให้ดูตัวนี้ สวยใช้ได้เลยอ่ะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะสะสมเอาไว้ก่อน เดี๋ยวดูว่าจะสะสมได้นานแค่ไหน <laughs> แก้วกับถังป๊อปคอร์นเนี่ย แต่ว่าสองตัวนี้คือสะสมไว้ตลอดไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นที่น้องขุนพลมีอยู่แล้ว สตองอาร์ม กับออปติมัส ไหนลองแปลงร่างให้ดูหน่อยสิ คนแปลงร่างอันไหนเก่ง อ่ะโล แปลงอันไหนดีลูก อ๋อ อ่ะสตองอาร์มก็ได้
เดี๋ยวมันจะมาดีกว่า
เนาะ ออปติมัสก็จะเร็วนะ
ไม่
สีสวยมากเลยน้ำเงินแดงเนี่ย ตอนนี้เป็นรถบรรทุกแล้วก็แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับ ตีตาตุ๊ดตุ๊ด <laughs> อืม โอเค ได้ไหม อืม อาวุธหายขวานเหรอ
ตุ่ม ตุ่มตุ่มตุ่ม
โอ้เดินอย่างนี้เลย <laughs> เท่มาก
ตุ่ม ตุ่ม ตุ่ม
โอเคอ่ะตั้งโชว์สิลูก อ๋อเดี๋ยวจะเอาออปติมัสบ๊ายบายแล้วนะ เย้ พระเอกของเรานะคะ
บายบาย
แล้วไง <laughs>
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย